ใสๆ เมื่อนั้นเห็นรุ่นน้องเก็บเห็ดเหลืองออกจากป่านี่ข้างร้านสันน่ะ สันมาสันจะเห็นอะไรไหมตาถั่วๆอย่างฉันน่ะ เขาว่าจะปากเด้อยายว่าสัน ข้ามาคนเดียวข้ายังไม่เห็นดอกเห็ดเลย ออกงานแล้วว่าได้เปลี่ยนสุด มาสลอก่อนพี่น้อง มันอยู่ซ้ายเห็ดน่ะ เซ่อๆจังข่อยนี่บ่สิได้กินเห็ด แต่เมาเรือไปตกปลาก็ยังได้กินมาม่าแห้งอยู่ มันเห็นเขาถือออกไปถุงหิ้วขาว เกินเครื่องพุ่นเด้ มีคนมาตักแล้วแบนั่นเห็นบ่นี่ร่องรอยในการรูดนี่ มีคนมาตักบักแบแล้ว ไวแท้ๆ รอยรูดเขาไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาตักแล้ว ซุ่มไว้ก็ไว้อีหลีเนาะ คือสิจอบปลาอยู่คือจัง สิบ่ให้เวลามันหันใจเลยเนาะปลานี่ คนดวงดีไปขี่ก็พ้อเห็ด คนดวงหัวเป็ดคือสันมันสิเห็นอีหยังมันก็เหลืองไว้นำกันหมดบัดนี้ มึงสี่ตาเหมือนได้หน่อยมึงยังบ่เห็นหยังเลย <laughs> เห็นแต่ร่องรอยเขาตัก ใส่มันสิเห็นอยู่น้ำปลานี่มันก็เห็น ถ้ามันสิเห็นอยู่ใน ถนนมันก็เห็นเห็ดน่ะคันมันสิขึ้น งั้นเขามาเอาไปหมดละตี อะไรนี่ ใส่เบิ่ง ไปทางจังใดมันคือหลายแยกหลายซอยแท้ ซอยใดคันมันสิได้มันก็ได้แหล้วเนาะ เบิ่ง หาเบิ่งกันนะ มีแต่ห้อยเขามาเอาไปนี่เขาจับรูดจับรูดนี่เห็นบ่ ก้านมันหูดหมดละ เขาเจ้ามาเอาบักแบไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่สมาธิในการหาเห็ดก่อนจะเห็นบ่หน่อย จักดอกจักดวง มันคือเหลืองเออเฮ้อไปนำกันเบิดทั้งใบไม้พี่น้องมันสิแหมเห็นติ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยหาก่อนเด้อ นอกจากไม่ได้เห็ดยุงยังกัดอีกนะจะบอกให้ฝนตกนี่ โอ้ยดีใจหมด เหลืองเหลืองมันมาก้มพะแว่ลงผัดใบไม้ ท่าเรือเนาะบรรยากาศดีด้วยล่ะพี่น้อง บรรยากาศอันสวยงาม ข่อยย่างเข้ามาฝรั่งแนมข่อยอยู่ได้เมื่อกี้นี่ซึ่งก็เจ้าย่างไปท่าเรือใครสิว่าอีนี่มึงไปหาเห็ดบ่สิว่าเด้เนาะ เขาบ่มีดอกเขาก็สิว่า เขาเอาไปหมดแล้วหม่องเขาหูป่าเฮามากินขี้กินแก้วเขาพี่น้องเอ้ย มาพ่อให้ฮู้ว่าได้มาบ่ ย่างไปได้สิฮอดเฮือนก่อนเด้นี่จักรยานอยู่หม่องเฮ็ดงานได้ ดอกพี่น้อง เขาเอาไปกินเบิดแล้วขนาด แบเขาก็ตักขนาดต้นน้อยๆเตี้ยๆเขาก็ยังตักเนาะ ตักไม่เหลือหรอเลย ภาษายังมันสิมาทันเห็ดขนาดแบเขายังมาตักไปหมดล่ะ เห็ดมันสิไปทาน ย่างมาเบิ่งไปสละพี่น้องหามันฟลุก โง่ขึ้นเมื่อก่อน ยุงกัดข่อยบ่สู้ก็ยุงเลยยุง โปมันละแขนน่ะ เห็นบ่มีแต่ร่องรอยเขาเอาไปเขาจับใบไม้หูดเอาหมดล่ะ มันสิมีอยู่แต่ว่าเฮาอั่นบ่ฮู้หม้องมันเนาะ บ่เห็นดอนมันแต่ว่า แบก็ยังดกอยู่ได้ขนาดเขาเจ้ารูดไปแล้ว นี่เด้ฮอยเขาหูดเห็นบ่การมันสิตายเห็นบ่ เห็นบ่ ฮอยเขารูด เขามาตักซ้ำอีกก็ได้เด้เพราะว่าเขาตักไปช่วงนั้นแบมันยังสุกบ่เสมอกันเห็นบ่ ส้มเขาอันหูดไปแล้วนี่ส้มมันเหลือมันก็ยังนั่นอยู่พี่น้อง มันก็พอได้รูดอีกอยู่ อุ้ยนี่กระดกนี่ข้างทางแห้งดก บ่พื้นบักแบน่ะ ขนาดฮอยเขาเอาเราเห็นบ่ นี่ฮอยเขารูดจ้ะนี่ ฮอยเขารูด มันสิเป็นอันตะแกรงจังซี่จับหูดปืดไปจังซี่ สรุปคือ มีแต่บักแบ เห็ดไม่มีหรอก บอกแล้ว สองผัวเมียนี่หายังกินกับบ่หมาน เซาเรือไปตกปลายังได้กินกาแฟกับมาม่าแห้งเนาะ อยู่กลางน้ำ ไม่ย่างตางให้มันเปียกฝนซื่อๆนี่ล่ะ กลับบ้านเฮาไปหาถอดชุดออกงาน กลับบ้านเฮา บ่เห็นจักดอก มีแต่ร่องรอยเขาเอา เห็นบ่ฮอยเขาหูด ไม้มันดำสโลงสเลงเห็นบ่ฮอยเขาหูดเอาแต่ถ้าเขามาเก็บอีกรอบนึงก็ได้อยู่เด้นี่ ตอนนี้เขาเจ้าขายถังละสามร้อย ห้ากิโลกิโลละสามสิบโครนก็เท่ากับว่า เท่าใดล่ะ เมื่อเมื่อคืนนี่เห็นเขาลงอยู่ ห้าโลสามร้อย สิเป็นเงินเท่าใดล่ะสามร้อยโครนน่ะก็สิเป็นเกือบพันหนึ่งอ่ะ ห้าโลพันหนึ่งถือโลละสองร้อย โลละสองร้อยบาท ว่าเสื้อได้โลนึงก็เติบหนึ่งเด้อตาปางตายไปเด้อขยายน้อยก็ได้ บ่แม่นว่าเก็บไปแล้วมีใบมีหยังเขาสิเอาเด้ ต้องเอาไปร่อนเอาใบออกให้มันเหลือแต่หน่วยบักแบงามๆผู้ใดจังสิได้ ถังละสามร้อยก็ได้ คนดวงไม่ดี กลับบ้านดีกว่า บ้านลูกค้ามากินข้าวเบิดเวลางานเขาเลยได้อล่ะ ว่าสิบ่เห็นก็เห็นนำเขาดอกหนึ่งเห็ดตายเบื่อบ่นี่ เห็ดอะไร เห็ดหนึ่งดอกนี่ ไม่ค่อยเห็นทำไมดอกเดียวแพ้แว่อยู่ ไปถามไอ้เนยก่อนเห็ดกินหรือเห็ดตายเห็ดอะไรล่ะเข้าไปเดินในป่าแล้วเราไม่เจอ เราดันมาเจออยู่ตรงนี้จนมันเน่าแล้วขี่รถผ่านก็ไม่เห็น มันคือจังคล้ายๆเห็ดเพิงนี่แหละพี่น้อง เหมือนเห็ดผึ้งเลยอ่ะ ขี่รถไก่ซื้อมือผัดว่าเห็นเลย เออ อยู่ทางย่างนี่เห็ดเพิง อืมทางเมื่อบ้าน จักรยานเหยียบดอกบักไงหนึ่งผุนบ่เห็น ขี่รถไก่บ่เห็นจนมันเฒ่าถิ่มโอ้นี่เด้เห็ดจะเห็ดเห็ดแต่มันกินไม่ได้แล้วมันเน่าแล้วมันแก่ ขี่รถไก่คู่มือหากบ่ฮู้ว่าป้าเห็ดอยู่นี่เนาะจนจักรยานเหยียบเอ้ามันดังแผลบปะนึงจอดเบิ่งก็น่าว่าซั่นว่า นี่แหละเขาเอิ้นคนเสร่อเสออีหลีอืมพอสิเห็นก็เห็นง่ายๆเนาะแต่ก็บ่ได้กินดอกมันเน่าแล้วมันเฒ่าแล้ว เออเฮาก็บ่เฮาก็ขี่รถผ่านซุ่มซอยนี่ก็ดุอยู่แต่เฮาก็ผ่านซุมื้อแหละแต่เฮาก็บ่ได้สังเกตว่ามันมีเห็ดเนาะอืมเออเออแต่เสียดายเนาะแต่เสียดายไปปีหน้าเด้อวันนี้ละเห็ดไตเบื่อหรือเห็ดกินได้บุมันแต่เห็นก็ดีใจแล้ว